โอ้โหไปแล้ว ฟังกับเพิ่มเลยครับผม ไปไป มีตัวเข้า โอ้โหมันเล่นน้ำขุ่นเลย โอ้โหเล่นน้ำขุ่นเลย ผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่นานาครับวันนี้ก็พาพี่พี่นานาออกมาดูไม้ครับ มาซุ่มยิงปลาช่อนครับผม อยู่หน้าปากท่อครับ ตรงนี้เป็นหนองครับผม ตรงนี้เป็นที่ผมมานั่งตรงนี้ก็คือน้ำมันออกมาจากท่อครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูครับว่ามันจะมีตัวเข้าหรือเปล่าครับ มากับชักห้าสิบครับลำนี้ นี่ครับผม ศูนย์ห้าสิบครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ยิงหรือเปล่า เมื่อกี้เข้ามาเต็มนะผมเห็นแต่น้ำมันวิ่งคลื่นออกไปเต็มเลย เมื่อวานฝนตกหนัก ปลามันก็จะมาเล่นตามท่อเนี่ยที่น้ำมันเข้ามาท่อนี้ท่ออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมันลุ้นดูว่ามันจะมีตัวเข้า เข้าออกตรงนี้บ่อยไหม มีตัวอยู่ที่นู่นครับ ไม่ยอมเข้า มันขึ้นมาเมื่อกี้ตัวไม่ใหญ่ โอ้โห สองตัวเลยเมื่อกี้ขึ้นมา ยิงไม่โดน นัดแรกก็พลาดแล้วนะนะ โอ้ขึ้นโจโจแล้วนะ ผมยิงกะเอาหัวเลยเมื่อกี้ โอ้โห ห้า ห้าเม็ดถึงเจ็ดเม็ดนี่แหละยิงกะเอาหัวเลยเมื่อกี้กะเอาตรงแก้มมันเลยครับ แต่ไม่โดน จะเอาลำตัวนี้ เมื่อกี้ เดี๋ยวเราดูใหม่ครับว่าจะเข้ามาอีกหรือเปล่าน่าจะมีหลายตัวเลย มันต้องเข้ามาอีกแหละ เรียบร้อย โดน ดังป๊บเลย ขึ้นฝั่งเลยตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่ ขึ้นเจ็บนานครับตัวนี้ ยังมาจับทางได้เลยครับลำนี้เพราะว่ามัน คนละกระบอกที่ผมเคยจับมันเลยแหลกมือหน่อยนิดนึงครับแต่ก็เกือบข้ามนะ ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวมันไม่อ้วนครับผมไซส์มันก็อยู่สามขีดนี่เลยครับ ตัวนี้ตัวไม่อ้วนเห็น ลอยมาตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับพออีกทีหนึ่งเห็นไปอยู่ขอบหญ้านู้นแล้วครับก็ ยิงโดนครับตัวนี้ เกือบไม่โดนจริงเลย <laughs> เกือบจะหลุดแล้วครับผมนะ ไปไหนนะ เหี้ยตกหลุม ไปแล้วไปไหนวะ เฮ้ย มึงจะ ไปทำไมแล้ว โอ้โหปลาเข้าไอ้นี้ก็คลานหนีอีก เอ้าไม่โดนอีก หายแล้วครับ โอ้ ผากข้างอยู่ เดี๋ยวไปเอา เอ้ยไม่กล้าเอาไม่กล้าหยิบครับกลัวมันมีอะไรอยู่ข้างใน ผากข้างนี่ โอ้โหไอ้ห่า จะไปไหนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่มีอะไรวะไฟครับมันก็เลยหนีได้ โอ้โหลำบาก ยิงปลาก็ต้องมาหาจับปลาในรูลง ปลาหนีลงรูเฉยเลย โอ้โหปลามันเข้าเลยเมื่อกี้มันลอยอยู่ตรงนี้เลยครับ เห็นไอ้นี่โคกแคกโคกแคกกับว่าอะไร ไม่ทันไม่ทัน ขึ้นมาปิดน้ำเลย ก็เฮา น่าจะโดน เฮ้ยโดนโดนโดน คิดว่าไม่โดนครับ อือหือ ตัวดีด้วย คิดว่าข้ามหัว ไม่ข้ามครับ โอ้โห ยังไง เดี๋ยวต้องลงไปเอา อืมโดนแก้ม โดนสายเบ็ดไข่มาอีกแล้วเนี่ย คิดว่าสายเบ็ดสายตัวเองนี่หว่า เอา เออสายสวยครับตัวนี้ ดีอยู่ ปลาโดนเบ็ด เบ็ดใครวะมาปักไว้ ไม่น่าปลามันตีน้ำปุ๊บปับปุ๊บปับตรงนี้ครับ นี่นี่ ตัวไม่ใหญ่ครับ นะ เบ็ดใครไม่รู้ครับมาปักไว้ ปลาโดนครับไม่มากู้เอาด้วย ปลาหรือเปล่า ไม่ใช่ ใบบัว คิดว่าเป็นปลา ช่อน ผัก ไม่โดน อืม มดกัดอีก ไม่โดน ไม่โดน ชิบหายแล้วยิงปลาไม่โดน นี่ตัวที่สองตัวนี้ ได้มาสองตัว ตัวแรก ตายแล้วนะตัวนี้ ตัวนี้ตัวที่สองครับ มากับลำใหม่ตัวนี้ไอ้ชักห้าสิบครับ โอเคครับพี่ๆนั่นนะ ก็ขอลาเลยแล้วกันนะครับผม ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ